ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเซนโยโชว์ของค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หัวลำโพงค่ะ เราจะไปซื้ออะไรที่ไหนรอติดตามชมกันนะคะ แต่เอ้ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ก็เชิญแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมแชมเปี้ยนนะครับ ผมก็คือน้องของพี่เซนโยนะครับแล้ววันนี้พี่เซนโยจะพาไปซื้อของเล่นอะไรรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หัวลำโพงค่ะ เราจะไปซื้อของเล่นนะคะ ที่สะพานเหล็กกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานเหล็กเลยค่ะ บ๊ายบาย
ซื้อของเล่น เย้กำลังจะไปที่สะพานเหล็กแล้วพี่ครับขอเส้นเครื่องนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าห้างกันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของเล่นกันค่ะ ไปกัน
เย้อยากไปเที่ยวเย้
ไปเร็วไปเร็ว
วันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
ก็ร้านแรกนะคะ ชื่อว่า ดี Toys Gundam ค่ะ อยู่ที่ชั้นสองนะคะ ตรงข้ามกับทางลงบันไดเลื่อนชั้นสามค่ะ ก็ที่เลือกมาร้านนี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วเป็นร้านที่มีแต่กันดั้มโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็วันตัวที่จะเลือกซื้อวันนี้นะคะ ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีหรือเปล่าไปกัน นี่ไงตัวที่เราอยากได้ อันนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง นี่ค่ะ เอาตัวนี้ละค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้สองร้อยสี่สิบบาทครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ
นี่นะคะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง ค่ะ ที่เราอยากได้นะคะ อยากได้ตัวนี้มากๆ เพราะว่าเป็นตัวแรกๆที่ดังจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะไปซื้อร้านอะไร ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ
ทุกคนทุกคนร้านนี้ของเล่นเยอะมากเลยเข้าไปดูกันเถอะ โอ้ทุกคนอันนี้เป็นดาบเลเซอร์นั่นเดี๋ยวเรา ไปถามป้าเขากันดีกว่าว่านี่กี่บาท ป้าเขาอันนี้กี่บาท
เลยละได้ของเล่น
ทุกคนอันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ก็ในที่สุดน้องแชมป์เขาก็ได้ของเล่นแล้วนะคะก็ร้านนี้นะคะอยู่ชั้นสองค่ะตรงข้ามกับแมคโดนัลล์หรือว่าสังเกตก็คือทางเข้าจากสะพานลอยนะคะแล้วก็สามารถดูเลขบนห้องก็คือ เอ สองหนึ่งห้า ค่ะร้านนี้นะคะมีทั้งตัวต่อเลโก้ของเล่นต่างๆอีกมากมายค่ะก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้นะคะแล้วมาดูกันว่าร้านที่สามร้านต่อไปเราจะได้ของเล่นอะไรกันค่ะไปกัน
เย้ไปตัวแล้ว โย่
ที่เดิมเรียบร้อย
ที่เดิมไม่มีอะไรขาย จอ ถอนถอน พ่อกูเที่ยวเจ้าโทพ่อกูเที่ยวเจ้าโทพ่อกูเที่ยวเจ้าโทเทพแห่งสายฟ้า
ลองดูเลยครับ เยอะอยู่ แล้วตรงนี้ก็มีนะ เป็นชุดๆก็มีนะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ก็คิดให้ร้อยยี่สิบบาท ตรงนี้นะ เป็นชุด
เย้กลับมาถึงหัวลำโพงแล้วได้ของแต่มาดู
โอเคค่ะที่เราต้องกลับมาที่หัวลำโพงที่นี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที ค่ะกลับไปบ้านค่ะก็ เดี๋ยวขอสรุปคร่าวๆนะคะว่าได้อะไรมาและไปซื้อร้านไหนมาบ้างนะคะก็ร้านแรกที่ไปซื้อก็จะเป็นร้านกันดั้มค่ะชื่อ Detroit กันดั้มค่ะก็ร้านนี้นะคะก็เราไปซื้อกันดั้มมาเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง ค่ะที่เลือกตัวนี้นะคะเพราะว่าเป็นตัวแรกๆที่ทำให้ญี่ปุ่นโด่งดังเรื่องกันดั้มเลยค่ะก็ตัวนี้นะคะไปซื้อร้านนั้นเพราะว่าร้านนั้นดูเป็นมืออาชีพด้านกันดั้มค่ะก็มีอุปกรณ์กันดั้มแทบจะทุกอย่างแล้วก็มีกันดั้มหลายๆแบบให้เลือกค่ะก็ชิ้นส่วนข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทค่ะก็ราคานี้ก็คือถือว่าเป็นประมาณมาตรฐานของไซส์กลางของกันดั้มเลยนะคะก็ลองไปเลือกซื้อกันได้ค่ะร้านนะคะอยู่ข้างๆกับบันไดเลื่อนชั้นสองนะคะ นี่นะคะคือชิ้นที่สองที่เราได้เลือกซื้อมาค่ะคืออิโนสุเกะนะคะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะ ร้านที่เราไปซื้อมานะคะคือร้าน Hot Shop ค่ะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ร้านนี้นะคะจะเป็นมีพวกโมเดลมีพวกกันดั้มให้เลือกซื้อได้ด้วยค่ะก็ ร้านนี้นะคะก็จะมีโมเดลหลายรูปแบบแล้วก็การ์ตูนหลายเรื่องนะคะก็ใครอยากลองซื้อก็ไปซื้อได้ค่ะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากถ้าไซส์นี้ก็เป็นประมาณปกติของ โมเดลทั่วไปเลยนะคะ ก็ แล้วก็ถ้าปกติมาคนเดียวนะคะเราจะได้ของเล่นสามชิ้นค่ะแต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญเราก็เลยแบ่งให้แขกรับเชิญหนึ่งชิ้นค่ะก็แขกรับเชิญเชิญแนะนำของเล่นค่ะ
นี่นะครับดาบ Star Wars ที่ผมได้มานะครับแล้วนี่ก็เป็นดาบ Star Wars ที่ผมซื้อมาก็เพราะว่า มันก็ดูเหมือนจะเอาไปล่าสุดได้แต่มันก็ไม่ดูเหมือนดาบที่เราที่เมื่อกี้ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะสาธิตอันแรกให้ดูก่อนนะครับก็เป็นการยิงปืนครับก็ ลูกกระสุนเขาก็จะมีให้ หกนัดนะครับ นี่ครับเขาก็ใส่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ และเดี๋ยวผมก็จะยิงอะไรให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับผมจะยิงตรงนี้ครับคือนัดนี้ครับมันก็บางทีมันก็จะออกทีละนัดนะครับแต่ว่า ผมยิงอีกจะไปเอาสองนัด ผมก็ไปซื้อข้างๆแถวแถว
แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์
ข้างๆร้านแมคโดนัลด์นะครับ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 แต่ผมไม่รู้นะครับว่า มันชื่อว่าร้านอะไรถ้าใครรู้ก็บอกผมมาหน่อยนะครับ
นะคะ
ราคาก็
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับนี่ก็คือของเล่นของผมนะครับ
ก็วันนี้นะคะเราได้ไปซื้อของเล่นกันทั้งมาทั้งสามชิ้นแล้วเราก็เหนื่อยกันมากๆค่ะก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะเราจะมาต่อตัวกันดั้มตัวนี้กันนะคะก็เดี๋ยวหวังว่าทุกคนจะรอติดตามกันนะคะก็วันนี้เซนโยโชว์ของขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ